ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุยังไงว่ากันไปแต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับชาวราศีกันย์ก็จะมีดาวประจำตัว ก็คือดาวพระพุธนะครับเราจะเรียกว่าตนุนะครับไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเหตุนะครับในราศีกันเราจะเรียกว่าตนุที่แปลว่าตัวเราในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพกรรมะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับในช่วงของวันที่16นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยก็จะไปอยู่ในราศีธนูนะครับนะก็จะเป็นในช่วงที่ตนุของเราไปอยู่ในราศีธนูเราจะเรียกว่าตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับในช่วงของวันที่นะ24นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 3:58 น.นะตนุก็คือตัวเรานะตัวเราวิ่งเข้าไปอยู่ในพันธุก็เกี่ยวกับในเรื่องของวงศาคณาญาติญาติพี่น้องหลักทรัพย์นะครับนะวิถีก็อาจจะจากคนที่ไม่เคยไปหาญาติพี่น้องก็อาจจะนะครับไปหาญาติไปหาพี่น้องได้นะครับหรืออาจจะเข้าไปเคลียร์เกี่ยวเรื่องของ ที่บ้านนะอันนี้ก็ถ้าเกี่ยวที่บ้านนะแต่ถ้าเกิดเกี่ยวที่ทำงานก็อาจจะไป นะครับเกี่ยวเรื่องของการทำงานอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าโอเคเพราะมันเชื่อมโยงกับดาวพระพุธอีกเรือนหนึ่งนะในราศีกันเราจะเรียกว่ากัมมะกัมมะพันธุก็จะใส่ใจเกี่ยวเรื่องของงานความรับผิดชอบอะไรต่างๆนะครับหรือข้องแวะเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินนะครับแล้วก็ด้วยดาวพระพุธนะครับที่อยู่ในตำแหน่ง นะภพที่4หรืออยู่ในเรือนพันธุเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าอุดมเกณฑ์ก็แสดงว่าเรื่องงานนะครับก็ถือว่าประสบผลสำเร็จได้นะครับการสะสางอะไรยังไงได้หมดนะครับก็คือเข้าไปทำให้มันดีขึ้นนะเพราะว่าดาวพุธเนี่ยค่อนข้างจะเข้มแข็งได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวอะไรกับตัวเราแล้วก็การงานของเราเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ได้ไพ่ยามานะก็คือถ้าเกี่ยวกับในเรื่องของเราตัวเรานะ ด้วยคำว่ายามาเนี่ยมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการตัดสินคดีความความถูกความผิดนะก็หมายถึงว่าตัวเราเองนะครับถ้าเกิดไปทำอะไรเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ นะครับก็ให้มันตรงมาตรงไปเนาะอย่าไปคดอย่าไปโกงนะถ้าเกี่ยวเรื่องของงานเกี่ยวเรื่องของที่ทำงานก็ทำงานให้มันตรงมาตรงไปนะครับเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการตัดสินคดีความนะครับดูจากสีหน้าเนาะนะครับจะเคร่งเครียดเลยนะทั้งพญายมราชสุวรรณสุวรรณ นะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าทำอะไรไงให้เน้นในเรื่องของความถูกต้องเพราะถ้าเกิดว่า ไปทำเรื่องที่มันยุ่งยุ่งวุ่นนะครับก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งไม่ดีต่างๆเนาะอาจจะมี เกี่ยวกับในเรื่องของผิดวินัยร้ายแรงก็ได้นะครับหรือเรื่องยุ่งวุ่นออกได้หมดนะให้มาเตือนว่าทำอะไรให้มันตรงมาตรงไปก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวพระอาทิตย์ นะครับดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศที่แปลว่าหมดตัว นะครับลับซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยนะครับนะแล้วก็หมายถึงความสวยๆต่างๆที่เราไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นกับเรานะครับก็ในช่วงของวันที่นะครับ17ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 15:06 น.นะครับอยู่ในราศีพิจิกเราเรียกว่าวินาศวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสหชะ นะก็แสดงว่า วินาศแปลว่าเสียหายนะเสียหายที่อยู่กับในมุมของพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะรวมทั้งภัยพิบัติจากพวก call center นะหรือภัยพิบัติจากสังคมต่างๆอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับพยายามอย่าไปยุ่งกับคนอื่นเพราะมีเกณฑ์ที่ทัวร์จะลงนะเพราะวินาศแปลว่านะครับสิ่งที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับไปแสดงอยู่ในเรือนสหชาติก็เกี่ยวเรื่องของสังคมแหละอาจจะขัดแย้งกับพี่น้องท้องเดียวกันหรือขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือคนที่นั่งโต๊ะข้างๆหรือเพื่อนข้างบ้านออกได้หมดอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมเรามีดาวอะไรตั้งรับก็จะเป็นการขยายเรื่องราวนั้นนะครับนะก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง นะครับได้ไพ่พระภูมินะครับทำอะไรก็จะได้สิ่งนั้นเนาะนะครับก็คือหลักๆเลยก็คือภูมินะ ก็คือปลูกข้าวได้ข้าวปลูกมะม่วงได้มะม่วงปลูกทุเรียนได้ทุเรียนทำเหตุปัจจัยอะไรไว้ก็จะได้สิ่งนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ว่า เราทำสิ่งนี้แล้วมันไม่ดีหรือกระทบกระเทือนคนรอบข้างเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดก็ไปขอโทษขอโพยไม่ต้องกลัวเสียหน้าเนาะ นะเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันจะเป็นในลักษณะที่ว่ามันเหมือนกฎแห่งกรรมยังไงไม่รู้อะนะครับถ้าเราทำอะไรไว้นะมันก็จะได้สิ่งนั้น นะครับก็วิธีการแก้ไขก็ถ้าเรารู้หรือเรามีสตินะถ้าเราผิดจริงก็ไปขอโทษขอโพยเขานะครับ นะก็จะได้ไม่มีปัญหานะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ออกดอกออกผล นะในเมื่อเรามีปัญหาอะไรยังไงเราก็ไปแก้ไขซะก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอังคารนะครับ ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิกนะครับเราจะเรียกว่าภพสหชาติที่แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงคนสนิท คนใกล้ชิดคนหมู่มากอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจนะครับผิดหวังไม่ได้ดังใจนะครับนะก็ตั้งแต่วันที่15นะครับจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 14:15 น.กลับบ้านตัวเองนะครับนะเป็นเกษตราธิบดีเกษตรแปลว่ามั่นคง นะพอคำว่าสหชะเป็นเกษตรนั่นหมายถึงว่าได้รับผลดีจากเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดแต่อย่าลืมว่า ไปกุมอยู่กับดาวเจ้าเรือนวินาศนั่นก็หมายความว่า ยังไว้ใจไม่ค่อยได้ นะครับนะเพื่อนฝูงหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่อาจจะมีความขัดแย้งกันอยู่พอสมควรนะนั่นก็หมายความว่าจะทำอะไรยังไงให้ระมัดระวังคนที่รู้จักกันมานานๆนะเพราะอะไรเพราะดาวอังคารเป็นเกษตรไงเกษตรแปลว่ามั่นคง นะก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับส่วนอีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมษเนี่ยถ้าบังเอิญคุณมีปีนี้นะคุณมีดาวพระอังคารเป็นการกินีจรนะครับเราก็จะโดนในเรื่องของความเศร้าโศกเสียใจผิดหวัง นะผิดหวังเรื่องอะไรก็คนสนิทคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงถ้าเป็นการกินีนะแล้วก็ไปกลุ่มกับดาววินาศเนี่ยเขาเรียกว่ามรณะไปสหชะก็ทั้งมรณะไปสหชะทั้งวินาศมาสหชะถ้านะครับในพื้นดวงเดิมเรามีดาวไม่ดีตั้งรับนะครับเช่นดาวเสาร์ ดาวอังคารดาวมฤตยูนะครับอันนี้ก็จะ งานงอกนะครับเพราะดาวมันดาวศัตรูกันทั้งนั้นเลยนะครับก็เรื่องของ เพื่อนฝูงสังคมทัวร์ลงอะไรประมาณนี้มีโอกาสค่อนข้างจะสูงนะก็ต้องระมัดระวังไว้ถ้าสัมพันธ์การกินีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหน่อยเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับนะ เอาละได้ไพ่นะครับวราหะนะ คือไพ่วราหะเนี่ยเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าค้นหาบางสิ่งบางอย่างนะครับด้วยความภาคเพียรจนเจอสิ่งนั้นนะครับนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เรารอคอยสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ย นะครับมันก็จะสำเร็จได้นะครับพระพรหมเนี่ยนะครับนอนหลับไปเนาะมารก็มาขโมยคัมภีร์ไปซะจนหมดคลังเลยไม่เหลือเลยนะครับก็ไหว้วาให้พระนารายณ์เนี่ยไปหาพระนารายณ์ก็หา3โลกเลยนะครับจนเจอนะครับนั่นก็หมายความว่าในมุมดีนะครับด้วยดาวอังคารที่เป็นเกษตราธิบดีเราก็มีเกณฑ์ที่จะเจอกัลยาณมิตรเจอเพื่อนฝูงนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปแต่ก็ เราต้องรู้ข้อดีข้อเสียของเขาเพราะว่าด้วยดาวอังคารเองมาจากเจ้าเรือนมรณะส่วนหนึ่งที่อาจจะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจและยังไปกุมกับดาวอาทิตย์ที่มาจากเจ้าเรือนวินาศนะถ้าเกิดเราจะทำธุรกิจธุรกรรมการค้าหรือร่วมมืออะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะต้องรู้นิสัยใจคอกันพอสมควรนะเพราะว่าดาวที่มาจากภพเรือนเสียเนี่ยก็อาจจะพลิกหรืออาจจะหักหลังหรืออาจจะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่ให้พิจารณา นะถึงข้อดีข้อเสียของมิตรภาพเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้คล้ายๆกับเรา หาสิ่งที่เราค้นหามานานนะครับนะก็ไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะก็อย่าไว้ใจมาก นะก็ดูซิว่าข้อดีข้อเสียไหนมากกว่ากันนะครับถ้าข้อเสียมากกว่าก็อย่ายุ่งอยู่ห่างๆถ้าข้อเสียน้อยข้อดีเยอะอาจคบได้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูต่อไป นะเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะดาวพฤหัสบดีนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูนะครับเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่าภพ นะครับปัตตนิที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะครับแน่นอนครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ตกมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจที่เกิดจากคู่ค้าคู่สัญญาคู่ครองอันนี้ก็ต้องบอกว่าโดนเป็นประจำนะครับนะดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีเมษเนี่ยนะครับส่งผลให้ชาวราศีกันหลายๆคนจะต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวเรื่องของความรู้สึกนะครับนะแล้วก็มันจะเชื่อมโยงเกี่ยวเรื่องของครอบครัวด้วยนะ เนี่ยคำว่าพันธุตกมรณะก็แปลว่าญาติพี่น้องวงศาคณาญาติปู่ย่าตายายคือดาวพฤหัสเนี่ยมันเป็นดาวที่บ่งบอกถึงเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วครูบาอาจารย์เนาะพอตกมรณะก็มีเกณฑ์ที่จะนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายได้เหมือนกันนะไอตัวพันธุเนี่ยนะครับส่วนในเรื่องของปัตตนิไปมรณะเนี่ยชาวราศีกันหลายๆคนนะครับที่ต้องเลิกลากันหย่าร้างกันตั้งแต่ดาว นะครับพฤหัสนะมาอยู่ในราศีเมษเนี่ยก็หลายหลายท่านหลายคนแล้วนะครับก็เป็นอิทธิพลของดวงดาวถ้าเกิดว่า นะครับไม่เจอเรื่องที่มันหนักหนาสาหัสนะก็อดทนกันเยอะๆเดี๋ยวรอพฤหัสย้ายนะครับก็จะไม่มีปัญหาละนะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงในรอบ1ปีเนาะที่ชาวราศีกันเนี่ยค่อนข้างหลายอย่างนะสูญเสียเกี่ยวเรื่องสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่แฟนครอบครัวอะไรเงี้ยเยอะเลย นะก็ตอนนี้ก็ยังคงเข้าฤกษ์ดีอยู่นะครับมหัทโนนะครับแต่ว่าดาวยังเดินถอยหลังเท่านั้นเองนะครับก็ส่งผลเกี่ยวเรื่องของความล่าช้าต่างๆนะคนโสดก็แนะนำให้ค่อยๆดูไปนะครับนะอย่าเพิ่งตกลงปรงใจนะถ้าตกลงปรงใจว่าอาจจะยุ่งได้เหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไง นะครับได้ไพ่กามเทพเขาบอกว่า <laughs> ในเรื่องของความรักนะ เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ครอบครัวแตกแยกเนาะ ความรักมากกว่าหนึ่งนะให้ระมัดระวังไว้นะดูอย่างพระกามเทพเป็นเทพเจ้าความรักเนาะมือจับหมดเลยผู้หญิงนะครับใครเข้ามาฉันก็โปรยเสน่ห์หมดนะครับก็จะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้นะครับนะ ก็ในเรื่องของความรักที่มากกว่าหนึ่งก็ให้ระมัดระวังเพราะอันนี้เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้เรามีปัญหาคู่ครองนะครับครอบครัวแตกร้าวเพราะว่าพันธุก็ตกมรณะอะไรประมาณนี้นะก็สาเหตุหลักๆเลยส่วนใหญ่ก็จะไปเพ่งเล็งนะครับกับในเรื่องของการมีมือที่3ไม่ว่าจะเราจะเป็นสาเหตุหรือคู่ครองเราเป็นสาเหตุนะก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับถ้าเกิดคนไหนเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ครอบครัวมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของรักซ้อนก็ให้มาเตือนให้ระมัดระวังไว้จะดีกว่านะครับนะ นะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ นะสุภะเนี่ยแปลว่าความเจริญก้าวหน้า นะครับผู้หลักผู้ใหญ่คนอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณคอยช่วยเหลือความสำเร็จต่างๆนะอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินเลยนะครับนะตั้งแต่วันที่นะครับ3 นะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 16:59 น.ดาวเจ้าเรือนการเงินทับตัว การเงินทับตัวก็แสดงว่า นะครับมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของรายได้การเงินการทองก็จะได้เงิน นะครับที่เรารอคอยบางคนได้เงินตกเบิกนะครับบางคนได้เงินประกันนะครับหรือคนมาใช้หนี้นะครับหรืออะไรก็สุดแท้แต่เนี่ยคือเขาจะดึงดูดให้เราได้เงินได้ทองจะมีโอกาสนะครับได้บางสิ่งบางอย่างเข้ามานะครับก็ถือว่าโอเคถ้าเกี่ยวเรื่องเงินเรื่องทองนี่ถือว่าได้เลยนะครับและดาวพระศุกร์ก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับเขาเรียกเป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์สำหรับชาวนรเกณฑ์ที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปคนนะครับหรือเครื่องใช้ของคนเนาะนะครับก็ถือว่าโอเคนะอันนี้ไม่ได้เสียหายอะไรอีกภพเรือนหนึ่งดาวความสำเร็จนะสุภะนะครับทับลัคนาเลยนะครับก็แปลว่าความสำเร็จต่างๆนะครับก็จะมีขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีกันนะครับบางทีอาจจะเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานนะครับหรือคิดหรืออะไรยังไงก็ได้ความสำเร็จจะเข้ามาตั้งแต่วันที่3เป็นต้นไปอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับถือว่าดาวพระศุกร์นะครับเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตานะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงให้แบบให้คุณแบบปังปุริเยเปปุริยังกันเลยทีเดียวนะโอ้โหอันนี้บอกได้เลยว่าได้เต็มนะครับพระวิษณุนะครับพระนารายณ์ทรงเครื่องถ้าเกิดใครมีสายยานของพระนารายณ์ก็ลงขอพรท่านนะฮะอันนี้ได้ทั้งเดือนเลย นะครับพระนารายณ์เนี่ยเป็น เทพเจ้านะครับเขาเรียกเป็นต้นตระกูลของกษัตริย์นะครับต่างๆเลยนะอย่างพระศิวะเนี่ยเป็นต้นตระกูลของพวกโยคีพวกนักบวชใช่ไหมนะครับอย่าง พระนารายณ์เนี่ยก็เป็นต้นตระกูลนะของกษัตริย์หรือคนที่ดูโออาดูหรูหรา นะครับก็ลองสวดขอพรนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า นะครับเราสามารถประสบผลสำเร็จนะครับได้ในสิ่งที่เรา ต้องการทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นหอยสังที่แปลว่าชื่อเสียงจากขจัดปัญหานะแล้วก็อาวุธดอกบัวปัญญาอะไรหลายๆอย่างนะครับนะก็คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า นะครับเวลาเราจะทำอะไรให้มันสำเร็จส่วนใหญ่แล้วให้ทำตามลักษณะของดาวศุกร์นะครับคือความสุนทรีความสวยงามเงินทองความรักนะดาวไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์เรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องความสุขเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะเวลาเราเข้าไปหาใครหรือติดต่อหรือเจรจายังไงนะแต่งตัวให้ดูดีนะครับนะมีผลประโยชน์ให้นะครับเนี่ยแล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องของความสำเร็จนะก็คือตอบโจทย์ความต้องการซึ่งกันและกันนะครับนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่นะเขาเรียกว่า เปรด้วยเงินก็ได้หรือเปรด้วยความดูดีหล่อหรืออะไรประมาณนี้คือทำให้มันดูดีทำให้มันดูคนเห็นแล้วรู้สึกประทับใจอะไรประมาณนี้นะแล้วคุณก็จะประสบสำเร็จเรื่องเงินแล้วก็ ประสบสำเร็จเรื่องคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับดาวพระเสาร์เนาะ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีมังกรเราจะเรียกว่านะครับภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการแน่นอนครับชาวราศีกันหลายๆคนนะครับ ปุตตะตกอริเนี่ยบางทีนะครับแพ้ทางลูกหลานบุตรหลานนะครับบางคนเนี่ยรักลูกแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยลูกอยากได้อะไรหลานอยากได้อะไรลูกน้องอยากได้อะไรก็เปย์ นะอริเนี่ยมันหมายถึงอุปสรรค ส่วนหนึ่งนะครับในส่วนหนึ่งมันแปลว่า take care ดูแลใจใส่ไงเอาล่ะถ้าเกิดเราทำแล้วเรามีความสุขก็ไม่ว่ากันนะแต่ถ้าเกิดทำแล้วมันทุกข์นะครับอันนี้ก็ต้องหันมาดูตัวเองนิดหนึ่ง นะครับนะอย่าตามใจมากนะครับนะปุตตะอริเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าค้าขายนะแล้วต้องพึ่งลูกน้องเป็นหลักเนี่ยว่ามันก็จะแบบอาจจะอึดอัดนิดนึงบางทีอาจจะเจอสไตล์อย่างเงี้ยหรือเรียกเงินเดือนเพิ่มนะหรือทำให้เรา อึดอัดหรือทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกว่ามันจะเอาเปรียบกันเกินไปนะก็สามารถเกิดขึ้นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงเดิมเรานะว่าเรามีดาวอะไรตั้งรับแต่เป็นการบอกเหตุถ้าสัมพันธ์การกินีด้วยอันนี้จะยุ่งเลยนะก็ให้เรามัดระวังไว้นิดนึงนะครับกับลูกหลานบุตรหลานก็อาจจะทำให้มีปัญหานะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไง นะครับนั่นแหละไพ่ปามาสโคมนะไพ่วามนาเนาะเขาเรียกว่าไพ่พามเตี้ยนะครับนะก็พระนารายณ์ก็อวตารอีกแล้วนะครับ นะคือไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่แล้วที่มันมีปัญหาเนี่ยหนึ่งเลยนะครับเกิดจากความประมาทเลินเล่อย่ามใจ นะครับส่วนหนึ่งเลยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากความลำเอียง นะครับแล้วก็เกิดจากความที่แบบว่าบางทีเนี่ยตัดสินใจ คนเนี่ยเพราะว่ารูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้ดูที่ความสามารถว่าเอ้ยเขาเก่งบางคนเนี่ยนะบุคลิกอาจจะไม่สวยเลิศเลอนะแต่เขาเป็นคนมีความสามารถนะแต่เราอาจจะมองข้ามไปผิดจุดโฟกัสผิดจุดนะอย่าได้คนทำงานเก่งๆแต่ไม่เอาคนสวยคนหล่อซึ่งไม่มีความสามารถอย่างเงี้ยมันก็ผิดวัตถุประสงค์เนาะเราก็ต้องทำงานให้มันตรงกับสายงานนะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็คืออย่าลำเอียงอ่ะไพ่มาประมาณนี้นะให้ดูคนที่ความสามารถนะเพราะบางทีเนี่ยอย่างบางทีเราค้าขายใช่ไหม อีกคนนึงทำงานดีทำละเอียดทำนู่นนี่แต่ว่าอาจจะไม่ถูกสเปคเราแต่อีกคนนึงทำงานไม่อะไรเลยนะครับแต่ว่าหน้าตาดีสวยหล่อแล้วก็ลำเอียงเนี่ยงานมันก็จะพังนะนี่ให้เรามาระวังไว้นะครับนะอ่ะต่อไป นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึงนะดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมเราจะเรียกว่าอลิ อลิก็แปลว่าอุปสรรคนั่นแหละหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจการ take care ดูแลใจใส่ไปอยู่ในไหนไปอยู่ในเรือนคู่ครองเอาละในมุมดีช่วงนี้เราก็จะใส่ใจนะครับแฟนหรือคู่ครองพอสมควรนะถ้าเป็นเรื่องงานนี่ถือว่าดี นะเพราะว่าเราจะใส่ใจคู่สัญญาแล้วดาวราหูเล็งกับดาวพระศุกร์เนี่ยที่มาจากเจ้าเรือนการเงินและมาจากดาวความสำเร็จเนี่ยนะครับก็ เรื่องการเจรจาเรื่องการตกลงอะไรเงี้ยให้เน้นเรื่องของการตอบโจทย์ซึ่งกันและกันอันนี้จะไม่มีปัญหาอันนี้จะดีนะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องความรักเฉพาะตัวก็ระวังในเรื่องของความลุ่มหลง นะถ้าสัมพันธ์การกินีแล้วในพื้นดวงเดิมเราคู่ครองเราไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยนะก็ระมัดระวังว่าจะเป็นสายเปย์สายจ่ายนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเงินแลกรักรักแลกเงินนะครับอะไรประมาณนี้ให้ระมัดระวังไว้นะเพราะไพ่ราหูเนี่ยผมไม่ค่อยจะไว้ใจเท่าไหร่เพราะว่า ทำให้ลุ่มหลงได้นะเขาถึงให้เป็นพินทุบาทไงในวิชาโหรเนี่ยดวงแตกดวงร้าวเลย นะเพราะพินทุบาทแปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติราหูเนี่ยมันเป็นดาวที่ก็ต้องบอกว่าเวลาลุ่มหลงอะไรแล้วก็ลุ่มหลงชนิดแบบเต็มคาราเบลเลยนะแล้วราหูก็ศุกร์เวลาลงกันนี่เวลาหลงแล้วหลงชนิดแบบกูไม่กลับเลยนะระมัดระวังด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดคนที่ต่างชั้นกันมากๆเช่น ผู้ชายอายุ50จะ60เงี้ยไปเจอเด็ก22 23เนี่ยก็เรียบร้อย หมดมีบ้านหมดมีรถหมดหมดทุกอย่างนะแล้วก็คิดว่าเขารักเราเนาะโอ้เขารักเราแบบเป็นบุพเพเจอกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วไม่ใช่หรอกมาเอาเงินนะเพราะห่างกันเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไง นะครับนั่นไงพระแม่รัศมี <laughs> นะก็ต้องบอกอย่างนี้นะไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์เรื่องเงินเรื่องทองถ้าเกิดเป็นลักษณะที่เราเป็นฝ่ายได้เนาะ เราเป็นฝ่ายได้หมายถึงว่าเขามารักเรามาชอบเรามาหลงเราเนี่ย เขาพร้อมเปย์พร้อมจ่ายเรานะในลักษณะที่เราดูดีเราสวยเราอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายให้เขาเนี่ยก็ระมัดระวังนิดนึงว่าจะไปหลงในเรื่องของความงามความหล่อความอะไรประมาณนี้เพราะว่าราหูเนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนอลิ อลิแปลว่าอุปสรรคอยู่แล้วล่ะหรือการ take care ดูแลใจใส่ใช่ไหมอยู่ในเรือนคู่แล้วได้ไพ่ ประมาณนี้เนาะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเงินความสวยงามอะไรประมาณนี้ก็อย่างที่ผมบอกรักแลกเงินนะก็ให้ระมัดระวังไว้แต่ถ้าเกิดไม่ได้เกี่ยวเรื่องของชู้สาวไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรแบบนี้นะครับก็เวลาเจรจาอะไรเงี้ยก็เน้นในเรื่องของ นะครับ การตอบโจทย์ความต้องการซึ่งกันและกันเนี่ยเพราะไพ่ใบนี้เขาเป็นไพ่สามีภรรยาเนาะเห็นไหม สมบูรณ์เลยนะคู่เลยนี่สมบูรณ์คู่เลยนะก็ส่งผลให้ชาวราศีกันมีโอกาสที่จะทำงานใหญ่ได้แล้วก็สำเร็จนะครับนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะนะครับไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับ ก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับ ก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ 30 วัน ที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ ส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับ ขอบพระคุณครับ